Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday to you.
เย
Happy birthday ครับ
้
อันนี้ของขวัญ
ขอบคุณครับ โอ้โห อะไรวะ
ยังอีก
เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
ถูกใจป่ะ
ถูกใจเลย โอ้
Happy birthday to
Happy birthday to you.
you.
โอ้
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
เราด้วย
Happy birthday to you.
เย
Happy birthday ครับ
้
อันนี้ของขวัญ
ขอบคุณครับ โอ้โห หนังสือนะ
ลองดูกูกันตอนละ
อะไรวะ
ยังอีก
วู้ วู้วู้ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห
ถูกใจป่ะ
ถูกใจเลย โอ้ เครื่องเก่าพังพอดี โอ้โห thank you bro
นะ ได้ใจอ่ะ
thank you อ่ะ